สระผมเลยจ้า
สวัสดีจ้าน้องป้าป้า
อ่ะทำไมโทรมจัง
เมื่อคืนพี่นอนไม่ค่อยหลับอ่ะ พี่เป็นพี่เป็นหอบไหมหายใจไม่ออกอากาศมันเย็นด้วยหอบขึ้น
อ่ะ
พี่เป็นมานานแล้วไงเป็นหอบ
ดูโทรมมากแสดงว่านอนไม่พอ
ใช่นอนก็ไม่พอด้วยเมื่อคืนไม่ได้นอนเตียงแล้วปวดหลังด้วย
แล้วทำไมไม่กินตัวนี้ล่ะ
ตอนไหนอ่ะ
นี่นูทริก้า
อ๋
นี่
อ
ตัวนี้เขาช่วยเรื่องเกี่ยวกับการนอนไม่หลับนอนหลับไม่ดีหรือว่าแบบว่าพักผ่อนน้อย
อืม อืมอืมอืม
อืม
เออแต่พี่เห็นอยู่นะแต่ว่าพี่ยังไม่ทันได้ได้ลองกินอ่ะ
อืม
ตัวนี้ใช่ไหมเออโอเคเลยเนาะ
นี่นะนอกจากเรื่องนี้นะนอกจากช่วยเรื่องนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยเนี่ยนะ
อืมอืม
มันยังช่วยพวกผิวพรรณทำให้หน้าตาเราดูสดใสเปล่งปลั่ง
อืม จริงเหรออู้จะได้สวยเหมือนป้าป้าใช่ไหมโอ้ยอย่างนี้พี่อย่างนี้
ปลั่งเปล่งไปปะอันนี้อ้วน
อย่างนี้พี่ต้องทานแล้วเนี่ย
ไม่แต่แต่พี่ต้องกินพี่ต้องต้องกินแล้วก็ควบเพราะอะไรนะเหมือนแบบพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินแต่ตัวนี้มันช่วยได้จริงๆแล้วตอนกลางคืนมีแบบจามเวียนหัวอะไรไงไหม
อืม อืมอืมอืม โอ้ยมากเลยแล้วน้ำมูกไหลด้วย
อืมตัวนี้ช่วยได้จริง
เหรอโอโอเคเดี๋ยวพี่ต้องลองแล้ว
ไปลอง กินซะ
เดี๋ยวพี่ลองดูนะ
นะซื้อสิไปซื้อเอาอันนี้ของป้า
เดี๋ยวลองทานดู โอเคโอ้โอ้จ้าจ้าเดี๋ยวพี่ไปซื้อเอาจ้าพี่ก็เป็นสมาชิกเหมือนกัน
อืม ไปไปสระผมทำงานได้ละ
โอเคค่ะค่ะ